Two minutes until missile launch. All hands man your stations.
General! General, he believes there is a spy aboard. Should we delay the missile launch on London? What?
Spy! There's a spy on board! There he is! Open fire!
Surrender! You will not escape that easily. What is that in your pocket? Show me! It's a bomb! Kill him! Nein! Nein!
O S A headquarters. This is Agent B J Blazkowicz. Wake up the director. Tell him we have to meet as soon as I land.
กลับมาอีกครั้งสำหรับรายการ War.Gamer Review นะครับผมตอนนี้ผมอยู่กับเกม Wolfenstein นะครับผมอยู่กับ บี เจ Blazkowicz นะครับผมเป็น agent ของอังกฤษนะครับผมต้องมาปฏิบัติ ในภารกิจใน
Agent Blazkowicz?
เยอรมนีนะครับผม
I'm Victor Circle. Come with me.
โอเคครับภารกิจ แรกครับคือ
Your cover is already blown here.
Accept the Nazi หนีจากพวกทหาร Nazi นะครับผมอันนี้คือกลุ่มใต้ดินนะฮะตามไป
You!
Stay where you are!
Quickly, down here!
นี่นะ จ๊ะ
We have Kreisau agents waiting on the other side.
อุ๊บ ลงไม่นิ่ม
On your knees! Schnell! Where is he?
Meet the Resistance
I don't know what you're talking
ไปรวมกลุ่มกับหน่วย Resistance นะครับหรือกลุ่มใต้ดินของพวก Nazi นะครับ เกมนี้เป็นเกมเกี่ยวกับเอ่อประมาณแบบว่าอะไรอ่ะ เหมือนเราเล่นเป็น spy ของอังกฤษนะครับ มาสืบความลับเกี่ยวกับอาวุธที่เรียกว่า Vail ของเยอรมนีนะครับ ผมก็ไม่รู้อะเล่นเล่นไปเดี๋ยวก็รู้รู้เองอะส่วนเรื่องเนื้อเรื่องเดี๋ยวผมจะ
Agent Blazkowicz,
ว่างๆเดี๋ยวผมจะมาอธิบายครับเดี๋ยวผมไป
I'm Eric Engel.
สืบก่อน
I work with the Kreisau Circle.
ว่าว่าเล่นไง ว่าเนื้อเรื่องเป็นไง
Listen,
ครับผมหากเนื้อหาผม
we don't have long.
ผิดพลาดประการใด
There are Nazis fanning out through the station.
ขออภัยด้วยนะแจ๊ะ
Somehow they know about you.
อีหรืออีเกิล
But we can't leave yet. Turns out we've been handed an opportunity. A special operations train carrying experimental weapons is sitting at platform one. I hear you're up for a little diversion, so grab some weapons from this table and fall in. Oh, once you're in town, you can get more ammo and upgrades at the black market.
เก็บ อาวุธ นะครับแล้วยังอยู่เอ็ม
Good, my friend.
พี สี่ สิบ นะจ๊ะ
Now come. The special operations train won't wait long.
อันนี้อยู่ปืนเดียว
Here comes a patrol.
Interested in himself. I'm not sure. Then be sure. Check it out.
Clear out the Nazi จัดการพวก Nazi เข้ามาในตึกนะจ๊ะ เข้ามาดิแสด
Don't let them see you. Quiet.
It's too dark. I can't see a thing.
รอสักแปะ
Go inside and look, Dummkopf!
ให้มันเข้ามาฮะ อ้าวไม่เข้ามา จัดไป เดลิเวอรี่ความตายฮะ อ้าวไปไหนมึง อ้าว ไปแล้วลูก โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลบหน่อยเพื่อน ในเกมก็จะมีแบบพวกเหมือนพวก Intel ฮะ ถ้าเทียบเหมือน Call of Duty ก็เหมือน Intel ให้เก็บนะครับผม แต่ว่าเกมนี้ Intel เยอะมาก โอ้ยอะนี่มีอะไรไหม ไม่มี อุ้ย พี่เบิร์ดย่าเต็ม pick up อะไรวะ ไม่ให้กู pick up อะไร อุ๊บ
There's too many to shoot. Throw a grenade and let's move.
ปาระเบิดนะฮะ
Don't let them trap you!
เราเกมนี้ปาระเบิดยากพอตัวฮะ ยากกว่ามิเนียมฮอนอเยอะ เอ้ย ไม่มีรถไฟนะ เกมนี้มี โอ้อะอะไร ให้เก็บอะไรแกอ๋อกระสุนอะไร โอ้ เกมนี้เห็นแล้วเห็นเนื้อดีนะฮะ กระสุน มีใครเฮยอะไรไหมเอ้ย อ้าว
Let's see how you fare at demolitions, B J. Destroy that locked door.
อ่า ประตูล็อกงั้นก็ปลดล็อกซะ
Take cover! It's going to blow!
อ้าว คาเก้าแปดนะ อืม เอาเฮ้ย ไม่ตายเว้ย เอ้ย ใส่กระสุน ใส่อย่างนี้เลย <laughs> ก็เช็คตรงนี้แป๊บนึงนะ อึ๊บ
Good shooting!
อุ๊บ อืม จัดหนึ่งนัด มาเช็คตรงนี้หน่อย อ่า go อืม อืม โอ้พลาด โอ้โห
I need to reload! Suppressing fire! Look out! Everyone move up!
โอ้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  อ่า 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 อันนี้คือ Intel นะฮะ มีอยู่ห้าอัน อ่า นั่งหาทำ <laughs> ไม่มีอะไรไหม แต่สูงก็ไม่ต่าง เฮ้ย อืม อืม โหมากโหมาก เอาไกลๆก่อน ค่อยเอาใกล้ๆ เอาใกล้ๆ อย่าวิ่งดิ เดี๋ยวผมดูก่อนนะในห้องนี้มีอะไรน่าเก็บหรือเปล่า ไม่น่ามี ก็ไม่มี เช็คข้างๆด้วยนะฮะโอ้ยเดี๋ยว อะไรข้างล่างอ่ะ อะไรอ้าว ดื้อดื้อ ดื้ออ่ะฮะ โอเคก็กลับมาถ่ายต่อเมื่อกี้นี้เกมหลุดนะฮะ หลังจากที่ถ่ายไปเมื่อกี้นี้เอามาต่อกันเลยดีกว่านะ มา อันนี้ก็ลงไปข้างล่างนะแล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนลืมอะไรบางอย่าง เหมือนเห็นอะไรแบบๆอ่าเจอละโอเคก็แปะอยู่นี่ ด่านนี้มีห้า Intel แล้วมันอยู่ไหนบ้างก็ไม่รู้นะ
Look out! I've been hit!
อะไร
Nice shot! Help! Help me!
There's an M G forty-two machine gun blocking our flank.
ใช้ใช้คาเก้าแปดดีกว่า
Let's take it out.
โอ
Take cover!
้
B J, you can take the M G forty-two from the side.
Nice shot!
Flank the gun nest!
เอ้ยข้างหลัง
B J, you can take the M G forty-two from the side.
ใช่นะ ใช้เลย อย่างลังเลที่จะใช้มัน
Here they come. Be ready with the M G forty-two. B J, man the machine gun and take out the incoming troops.
อืม
Good shooting!
โอ้โหหัวหลุดกันเลยทีเดียว โอ้เยอะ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 โอ้คนดูดิโอ้เดี๋ยวมันมามา
Keep it up, B J!
อย่าให้ปืนร้อนนะฮะ ไม่งั้นเราจะสวยนะจ๊ะ
Keep it up, B J!
ลงมาแล้ว
Hold them off a little longer! Let them trap you!
อ่า คุ้มกันเพื่อนให้มันวางระเบิดอยู่นะข้างๆนะฮะ
Keep it up, B J! There! The bomb's been activated!
อุ้ย วางยัง
Find cover!
เดี๋ยวผมขอดูตรงนู้นหน่อย อุ้ย เกิดยังขึ้น ตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มีนะ เฮ้ยอะไรแบบฟ้า อ๋อนึกออก
Don't worry.
ทำไมเราไม่ขึ้น
Meet us at the Kreisau Safe House. Check your map for the location.
ไอ้ฟ้าฟ้านี่คือ Vail นะครับผมมันเป็นอาวุธที่ทางเยอรมันเขาคิดออกมาใหม่นะ ก็สรรพคุณมีอะไรนั้นเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะจ๊ะ ตรงนี้ไม่มีอะไรเนาะ ใส่กระสุนไว้ก่อน ปืนกลออกมาดีกว่า เหมือน Intel มันขาดเยอะเลยนะ เฮ้ย อ้าว เฮ้ย ว้าลอยได้เฉยเลย What the อุ้ย โอ้ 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 อย่างนี้ต้อง ไป อ้าวลอยกันยาย ตอนมันลอยสวยอากาศยิงเลยฮะ อย่าลังเลฮะ อ่าเราก็ลอยได้ อุ้ย อืม นาย อู้ อู้ ไอ้แถวนี้มีอะไรเปล่า ไม่ได้มีระเบิดนะ อ่าเงิน อยากได้ Intel มากกว่านะ คิดว่าไงบ้าง ช่างมันเถอะ อันนี้รีบจบภารกิจนะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมาเก็บของเก็บของ อ้าวตายได้ไงวะ ปึ๊บ เอาระเบิดไป โอ้ย โอ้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  โอ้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  อู้ เจ็บ อ้าวลอยอย่างนั้นเพื่อน รีบเพนฮะ
Come on, Agent Blazkowicz. Follow me.
โอเคสำหรับภารกิจแรกก็จบไปแล้วนะครับ ผม
At the train station, I made contact with Eric Engel of the Kreisau Circle.
ดูหน่อย Intel มันขาดไปอีก สามอันเนี่ย
Unfortunately, there's a mole somewhere.
ได้เงินไปห้าร้อยนะ แล้ว ก็
The Nazis knew about my arrival.
ปืนที่ ใช้ได้ดีตัวเด่นตีสี่
We managed to fight our way out and destroy a special operations train along the way.
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอ บ๊ายบายเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมา รีวิวต่อใน part หน้านะครับ
It carried some unusual munitions that canceled gravity when it detonated.
ผม อัปเกรด unlock อ่า เดี๋ยวผมจะมาอธิบาย ต่อว่า unlock พวกนี้คืออะไรนะครับ
Everything floated to the ceiling.
แล้วก็ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบ๊ายบายเพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบาย